โอ้
รายงานตัวนั่นได้สะ
บ่ฮู้ สบายดีพี่น้องอ่ะแต่ง น่าใช่เลยพลอยเด้
ว่าจดมันอยากแลก
สบายดีเด้อทุกคนยามเช้าพี่น้อง สิกินข้าวเช้าก่อน แต่ว่าก็สวยแล้วล่ะ 8-9 โมง
ที่ดำเมื่อแล้ว
บักดำลงอยู่ตารางไหมดำ ไปไว้
อย่างนี้เนาะ
มึงลงได้อยู่นี่นะฮะ
อยู่มาแท้
มันกินบ่แห้ง
อ๋อ กินตอนเริ่ม
สมาทองปุ่งแท่น่ะลูก บ่ <laughs> เอาออกมาหน้าล่ะอีน้องอีพี่น้องอีละลายนะ
มันยังคือสวยถึงไม่โซ่
บ่กินข้าว
โซ่ไม่ใหญ่โซ่เพิ่นก็โซ่ มีแต่ตัวทองปุ่งปุ่งอุ้ยอุ้ยเอาไปช่องได้นี่นะ มันจะช่องได้นี่นะ
ได้เดี๋ยวบ่เท่ามาคืนนี่นะ
อันนี้ตัวอยู่หน้าเลยพี่น้องเด้อตัวแม่เบิดสองเบิดสามเนาะตัวอยู่บ้านก็แดงคือกันแต่เพิ่นเป็นตัวถึกนะ
มื้อแรกสิใส่ บ่สิใส่อยู่ก็เห็นเจ้าใส่มาน่ะ
อันก็ใส่มือแรกก็คือ
มี
เอาผักส่งผ้าข่อยออกดู
วันว่ามีหมู่ใส่แล้ว
อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง
ว่าสิใส่ลัดไปอยู่
ป่นปลา
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยใส่เบ็ดครบไปถือปลาพุ่งสูงหนึ่งกับน้ำ
ดีแท็ก ดีแท็กมาแทงเมื่อคืนนี่เนาะทอด
ปลาคอบ่
เออปลาขอมันโดดขึ้นเฉย
ไข่ให้กระถิน
มันวินบ่แล้วว่าได้ปลาคอ
สายเรามาแทงนะ
ใส่เบ็ดกบ
ใช้ไปกบได้ปะขอ
เออ
ได้นะสาย
ในน้องนี่
เออในน้องนั่นนะนั่นในติมนะ
มันโดดขึ้นได้ไดวะ
หน้าบักเติ้น
มันก็มาพี่น้อง
มันโดดขึ้นเฉยโอ้
มาแต่ยางงู
เป็นอะไร เป็นอะไร
เข็มเดียวเขาซัก
โอ้
ให้นี่ข้าวเดียวนึงเขาถอดออกไปเศร้า
พอที่แรกว่าบักเติ้นน้อยไปหาหมอ
ยกโป้ได้แล้ว พอว่ายังเยี่ยมเซยพอ
เถอะพอก็ได้ ขี่รถใหญ่นะไปนะ
คนบ่บอย คนลุงคน
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มันไข่ขึ้นแห้งบ่ข้าวบัดไข่นะ
ท้องมัน
ท้องขึ้น หรือว่าเจ็บท้อง
ไข่30ปลาย ไข่บ่แห้งเนาะ
ทั้งแนวถ่ายเขาถ่ายวิอยากเข้าได้อยากหนังดิ เอาดูพี่น้องเช็ดเสือนี่ละ
คือว่าขึ้นเมื่อเขาเดียวนึง
ใครเห็นมือ
แท็ก
เมื่อมันก็กินโลดเนาะ พอก็อาบน้ำมันเมื่อนะ พออาบน้ำอยู่ห้องน้ำ
เอา พากระเรียนดินแล้วมาเนี่ย โอ้
เบื่อใส่ถ้วยเลยพี่น้อง แซ่บหมูแดงไปอีกด้วยฮะ ใส่เบ็ดนะ
ของเฮา
คือ
บักกะทินในสวนตัวเองพี่น้อง
เจ็ดโตพอได้ในหนองเลย
ครบละ
เศร้าเลยเอฟซี
ครบละ
โอ้ใส่ไปได้นี่
ได้จักโลลุงมาปั้นให้หน่อยจักโล
โอ้ยโกใส่เบ็ดมัน17 18ลังน่ะ
บักนิ้วเนี่ยได้ซาโตเมื่อคืนนี่นะ
เออเขาไปใส่นะกับเขากองแพง
ฝา กบ
หุ่นทางหน้าเขาหู
เออ
ข้างหัวมุง
แม่
ตรงนั้นมันหลายอะ
แต่เศร้าโต้งอยู่นะ
คืนนี้ได้เจ็ดโตในหนองอันนี้เมื่อเช้านี่ได้สี่ปลาขอตัวหนึ่ง
เอาเงินน้ำปลาดำมาใส่เอา
เดี๋ยวได้ฮอตโลปั้นให้แน่
บ่เด้
เขาจะได้มื้อหนาปั้นให้เด้อ
เออ
เบ็ดอันนี้นะเบ็ดบ่มีใช่ก็ได้
นี่น่ะคอยเห็นนะ
เด้ฮะ
แรง
เอาสิมาแต่เอาบัตรมาแรงสิไปหาใส่เบ็ดป่าเลย
ไปแล้วไม่ห้ามขี่รถมึงนะต้องไปเอาเงินในประดำไปซื้อน้ำมันนะ
ปลากระลายหรือได้ในหนองอันนี้นะ
เกี่ยวบ่มียังเนาะ ไปก่อน
มันยังซื้อบ่คือแต่บ่แบกมาใส่โอ้
นี่ก็มันแซ่บ นี่
คอยหากเอาต้นน้อยๆเอา คนเดียวสิบ่มีหมาก ไปต้นน้ำปลาหมากสามต้นมีหมด
บักกันมาใส่มันน่ะเลยตายเมื่อว่าซั่นจักยังถือตีนใส่
กระปูกับ
มืออะไร
เอาใส่จ้ามไว้ว่าไปตัวหนึ่ง
จักอัน มันเว้าเนาะ
อืม
ปลาเบ็ด
คงมันจะว่าเห็นละ โอ้ยคือมาเว้าแท้เองนะ
เป็นอย่างเดียวว่าปะ
เขาอีปีไปอยู่ต้นกระโดนพู้
อย่าง
เขาอีปีก็ได้ยินว่าซั่นน่ะถือตีน
มืออะไร
ยัง
เว้าเขาบักกันเนาะมาใส่มันน่ะเลอตายไว้ว่าซั่น
นี่มองได้
นั่นแหละจะยังถือตีนใส่ว่าซั่น
นั่นน้องน่ะ
แดนเลอไปปุ๊
โอ
เขาอีปีไปใส่อยู่ต้นกระโดน
้ เฮิงบ่ได้จะขึ้นน่ะ
มันบักแพทบ่
จักดิ
มันบักแพทบ่
เขาเว้าว่า คำว่านเนี่ยเขาว่า
โอ้เลือตายไปผีหลอกพี่น้อง
อ้าวขึ้น ใส่
มัน
ผีหลอกกระเทยหน้าน้มโต
มันพอบักแทนบ่จัก
ภาษาเบ็ดไก่ภาษา
บ่จักแหละ
ไม่น่าบักเติ้ลนั่นแหละพี่น้อง
เอ้ยไป
FC ว่า ถ้าเป็นค่อยบ่ได้กินหยังดอก คอมเมนต์มา
โอ้ย
มันสิ้นแล้ว
หมอแล่นบ่ทันติหมอห้องทางนั้นเขาก็แล่นก่อนหมอ
อืม
สิ้นแต่พี่น้องหน้าใกล้ภาษาก็ไปย่านเนาะ หาอยู่หากิน
เอ้า ตะกี้ไปใส่ท่านนั้นเลยเว้นเป็นยังเลย
โอ้มาเลยถือพ่ออีสาน
มันแบบเขาย่างเขาผิดว่าเขา
ยันคนเนาะ
มีแต่เมื่อคืนนี่แหละเกิดจนเอาแมวน้อยมานำ
นั่นกันหมด
ไปไว้ประจำเบ็ดมา
แล้วขอยเห็นเจ้าแล้วเขาว่าสิใช่ มันยัง
คิดอยู่บ่เช้านะก็สิเอาแมวน้อยมาเมื่อคืน แต่เก่าก็บ่ย้าน มาเมื่อเช้านี่เสียงไก่ป่าเนี่ยจักกระตากอยู่ในกระแตกกระแตกกระแตก
ไปส่งกระถินพี่น้องไปปลาไว้ งานพ่อผมไปเอา
แต่ผู้บักคันแอแอบ่ใจแม่บักกระตาก
แม่แนมก็ไปหาของพ่อแม่ใหญ่จะแนมก็ไปใหญ่แม่ว่ะ
เสียงลูกมันมีลูกน้อยนะ
นั่นก็ไปเบิ่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดกินหยังวะ
เสียงไก่น้อยก็เสียงสนั่น
บ่อยากแนมเข้าไปแนมไปละคิดฮอด ให้แม่บ่ให้แนมเข้าไป เอาเสาปูนไปพังเลยมีเสาปูน
เบ็ดเขาหลายเขาไปใส่เอามาใส่เบ็ดปลาหวาน
เม็ดลายใส่
หลายอยู่เบ็ดหักบ่ได้เอามา
หมอยังนะพวก
ตกเบ็ด
หมองอยู่เขาหรอก เชิญไปว่าแล้ว
เบ็ดเมียนหาก็ใส่เบ็ดเมียนแต่พวก ภาษา
เครื่องผ้าไปแล้ว
เบ็ดก็ได้
อยู่เมืองเพิ่นพุ่นนะ
คือมาใส่
เว้นเด่นดีไปละ
มะเขือมาจ้ะ ปลางัวกินหมดเลย
ให้ข้าวเหนียวนี่
คือเพิ่นโทรมาหาเพิ่นฟิตเนสพี่น้องมาเจ้าก็เลยโทรเขาห้องกฐินแมงเพ่นก็โทรมา
โอ้ย
เขาอยู่กฐินเป็นเปิดเน็ต
มาตอนนั้น
เอาเลย
โทรนำเจ้านะ
นี่เนี่ยมันคือนานมาเทคู่
จัก
มีแต่กูดาวแต่ว่า
กูดาวกับข้าลูกน้อย
อยู่ในหันบ่
จักแล้วท่านมาเหรอนะครูเนาะ
คือว่าไขประตูบ่แหละ
ราคาลูกน้อย
โอ้ยประตูน่ะไข
ตีแล้วนะ
ใส่
นั่นแหละ
มันมาไปจักจะไขของการ
นี่ของการนี่กับใคร
มาแล้วมาแล้วจะไขของการได้
มันนะครูโหลดบ่
แม่นบ่จักแล้ว
ได้เข้ามาบ่ได้ซ่อมอยู่คือบ่เห็น
กูรถมานะ
เออ
ยังสลึงสลิงอยู่พัง อีลุงนี่ซ้ำหนึ่งบ่ไปแล้วนะหมอ ขอรู้ ซ้ำหนึ่งยังเฮิงหมอสิฉีดยา
อ๋อ ย่างครับเค็ม
ลงคลิปจุเละกันไป มันเข้าครับโฆษณา มาคนเขาเบิ่ง400-500
จะลงข้างบนแล้วนะ
ลงแต่เช้า ลงแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
ผู้แป้งกล้วยไข่มันชวนหมู่เขามา
คันแล้ว
รับเงินไข่ฝานี่
อืม
บ่เหงาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเถียงนาเฮาเด็กน้อยแซวๆเปิดโรงเรียนพอดี อืมงามแตกต่าง
โรงเรียนใหญ่สิลงมาพี่นะ ต่อไป
อืมลงมากับลงถึงก็ดีเหรอ
เพราะว่า
อืม
มันหอม
คือว่าสิถมหนองอันนี้ก็ยังบ่ถมเนาะ
บ่ทันได้งบ
ถมเลยเฮ็ดโธ่หลังหนึ่งอยู่พก
แซ่บพี่น้องเอ้ยป่นปลาดุกใส่ปลาขอ
เฮ็ดเดินบ้านนี่จกต้นบกนี่ออกนี่คักแล้วแหละ
คันดูไปก็ได้กินเนาะได้กิน มันมีแนวใด
เออเป็นไปอะนะ
โลพอผลแทนไป งอกๆแงะ
ใช่ว่าลุงคุณจิหล่อ
โอ้ยพุดแต่ได้หนี บ่มีแนวกินเลย มันมาทางป่าเมื่อน่ะไปเห็นควายนี่ได้ที่ลองสิ มีแต่ได้หนีได้ลงไปผมก็บ่มี
นี่ในห้องน้ำเก่านะบ่
อืม ป่าวิกนี่นะ
เป็นตะแพงอยู่แต่เนาะ
เขาเจ้าว่าอยู่ห่มนั้นมันบ่เลิกเนาะ
ดินมันบ่เลิกดินเนี่ยนี่
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อสุขุสุคน
ดินเหนียวนี่ ก็ดินทรายจังเบิ่ง
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ ทุกๆคำที่ชมขอบคุณผู้ใหญ่
นอนสูงนี่ได้ซะ
ดินแข็งแล้วแหละเฮ็ดแล้วคนเบิ่งไปนั่น
ใจดีทุกคนทุกท่าน สบายดี